สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเกมนี้ครับผม Caper Europe นะครับ เป็นบอร์ดเกมที่เล่น สอง คนอายุ สิบ ปีขึ้นไป และใช้เวลาการเล่นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นาที ทำไมเกมนี้เป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมของผมนะ อย่างแรกเลยครับ เกมนี้ครับ เป็นเกมแนว ตัวตัวคือสู้กันนะครับ ระหว่างผู้เล่น สอง คนเท่านั้นนะ โดยจุดเด่นของเกมนี้นะ จะเป็นการแย่งชิงพื้นที่ในการลอบเร้นเข้าไปนะครับ ขโมยของ อ่าธีมก็คือเป็น mastermind สองฝั่งนะครับ ถ้าให้ผมพูดแบบนึกภาพออกง่ายๆ ก็คือมันจะมีบอร์ดกลางอยู่บอร์ดหนึ่งนะ แล้วมันจะวางสองฝั่งนะ ถ้าเกิดดูแผนที่ฝั่งนี้จะสวยมากนี่ คือเราอะเขาจะไปบุกปล้นชิงนะครับ สมบัติจากสถานที่ดังๆในโลกนี้นะฮะ ผู้เล่นสองฝั่งเนี่ยจะผลัดกันเล่นการ์ดแล้วก็ draft การ์ดกัน โดยเกมจะแบ่งเป็น phase ใหญ่ๆอยู่สอง step คือตัวของการ draft นะครับผม การ์ดตัวละครนะครับ หรือว่าการ์ดจอมโจร พอเราทำการ draft การ์ดจอมโจรเสร็จนะครับ หรือ thief card thief deck เนี่ยนะฮะ เลือกหนึ่งใบแล้วก็ส่งให้เพื่อนสลับไปสลับมานะครับ พอครบตามจำนวนที่ระบุไว้เสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ gear deck ก็เป็นการเอาเกียร์พวกนี้ครับ draft เหมือนกันนะ เอามาลงเล่น แต่ว่าเกียร์ส่วนใหญ่จะใช้เงินนั่นเอง งั้นเวลาเล่นนะครับ จะต้องมีการวางแผนให้ดีว่าเราจะทำอย่างไรไปในเพื่อให้เราได้เปรียบนะครับ แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ย เวลาดูนะครับ เขาจะดูว่าตอนจบเนี่ย นี่ให้ดูตอนจบ จุดเจ๋งตรงนี้ครับ ที่ผมชอบมากๆเลย ตอนจบเกมครับ มันจะดูว่าในบอร์ดที่เราปะทะกับเพื่อนนะครับ ตัว tag ตัวเนี้ยใครอยู่ฝั่งไหน ถ้าตรงกลางไม่มีใครชนะตรงนี้ ถ้าอยู่ฝั่งเราเราจะได้คะแนนตรงนี้แล้วโบนัสตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งเขาเขาก็ได้ไป จากนั้นก็จะมาคิดคะแนนตัวการ์ดนะครับผมตัวการ์ดของ thief นะครับผมจอมโจรเนี่ย ว่าจอมโจรสกอร์แต้มจากไหน gear card score แต้มไหมนะครับ แล้วก็ไปคิดในเรื่องของตัวโบนัสนะครับผม set collection ที่เราขโมยได้มาอีก อ่า ก็เรียกว่าเกมนี้มันกลายเป็นเกมเล่นสองคนที่ออกแบบมาได้กลมกล่อมมากๆนะ คือดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่ว่าสนุกนะครับ สนุกเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยสวยงามมากๆนะ คือผมแบบเห็นครั้งแรกปุ๊บเฮ้ย โอ้สกรีนมาเนี่ยผมให้ดูซูมให้ดู เนี่ยงานค่อนข้างสวยเลยครับ คือผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยเขาทำออกมาได้ตั้งใจดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นบุกกำมะหยี่ด้วยนะ อ่า แล้วก็เวลาเล่นนะครับ มันจะเลือกให้ได้สี่ deck คือเวลาการ์ดชุดหลักเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจะมีการ์ดชุดเสริมเข้าไปเสริมได้ทำให้เกมอะครับ มีมิติที่เล่น replayable ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากการที่เรามีการ์ดเสริมตรงนี้นั่นเอง มันก็เลยกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ